สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้เราพามาดูทีมงานชุดหกล้อกันบ้างนะครับ หลังจากไม่ได้พามาชมหกล้อกันนานนะครับ ตอนนี้เราอยู่คำชะโนดนะครับทุกคน อยู่คำชะโนด คำชะโนด อยู่มาน่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าๆนะครับ เกือบสิบวันแล้ว วิ่งมาเป็นเป็นงานในหน้านะครับ วิ่งมาประมาณสองสามร้อยเที่ยวแล้ว แต่เสร็จนี่เราก็จะย้ายกลับสว่างนะครับ ย้ายไปลงบ้านขามกัน ตอนนี้กำลังเติมน้ำมันเจ้าเบอร์สามนะครับคันนี้ เอาเอาเบอร์สามมาตักแทนเจ้าร้อยสี่นะครับร้อยสี่ตักให้สิบล้ออยู่ช่วงนี้ เติมน้ำมันนะครับ ได้สามวันนะครับ สามวันเต็มถังสามวันมาเติมที ก็ไม่ค่อยเข้ามานะครับทุกคนชุดนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ วิ่งเรื่อยๆนะครับ เที่ยวละสามร้อยห้าสิบนะครับ วิ่งได้วันหนึ่งก็ประมาณสิบเจ็ดเที่ยวสิบแปดเที่ยวนะครับ ต่อคันนะครับ ปีนี้ก็จะเห็นคันนี้นะครับนี่ คันนี้มีคนขับแล้วปีนี้ก็ให้คนมาขับแล้วขับเองไม่ไหวแล้วปวดหลัง คันนึงก็อยู่นู่นนะครับ อยู่นี่วิ่งกันสามคันนะครับทุกคนอีกคันหนึ่งออกไปแล้ว มีคันเบอร์สามเรา สภาพที่จะไม่มี เยิ้มนิดๆหินสวยนะครับเนี่ย ดูลูกลังสามร้อยห้าสิบไม่แพงนะครับทุกคนหินสวยมาก เราเรียกราคาได้ เดี๋ยวรอดูตอนตักแล้วกันนะครับ เราตักมาได้เยอะมากแล้ว มาแล้วครับทุกคน เที่ยวแรกของวันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็สายแล้วแหละแปดโมงนิดๆแล้ว พอดีเพิ่งเติมน้ำมันเพิ่งเปลี่ยนกรองเสร็จนะครับดูกันนะครับว่าจะใส่กี่ตักนะครับทุกคนสองแล้วสองแล้ว ตัวนี้เป็นเครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง นะครับทุกคน เครื่อง สองร้อยสิบ แรง สามแล้ว น่าจะประมาณ สี่ห้า ตักนะครับ ใส่กันแบบ ถ้าเผื่อกระบะเล็กเอาแบบหลังหักไปเลยนะครับ สามห้า ถือว่าบ้านนี้ได้ราคาอยู่นะครับ บางบ้านผมเข้าไปก่อนหน้านี้ก็ สองร้อยห้าสิบนะครับทุกคนโอ้ย ถ้าเผื่อพูดภาษาบ้านผมก็ฮอดว่าอยากใส่ดิน ใส่ไปแค่นี้พอแล้วสองร้อยห้าสิบ ใส่ไปประมาณแค่นี้นะครับสามร้อยห้าสิบ ใส่หนักลงไปนะครับ สองร้อยทำงานสบายนะครับทุกคน หกล้อมันใส่แค่สี่ห้าตักเองสิบล้อมันใส่สิบสองนะครับ แกลอกนาสวยนะครับนี่ อันนี้มือหนึ่งของ ดาวสว่างนะครับนี่ ที่มืดนะครับ ตอนนี้เป็นมือหนึ่งแล้ว ถอยมา พี่หลงเล็กเรา อ๋อลืมบอกพี่หลงใหญ่เราขายไปแล้วนะครับทุกคน จบไปที่หกสิบสองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปซื้อสิบล้อเพิ่ม หกล้อก็เดี๋ยวเรียกรถร่วมเอานะครับ รอชมนะครับว่าเราจะได้สิบล้อหรือว่า จะได้แมคโครใหม่นะครับ แต่ว่าผมอยากได้แมคโครใหม่มากกว่า ว่าตอนนี้เรามีสี่คันนะครับทุกคน พอช่วงหน้างานแล้วมันไม่ทันงานนะครับ ถ้าเผื่อคลิปมันนานไปแต่มันน่าเบื่อนะครับ อ่า อ๋อ เราจะไม่จัดหนักมากนะครับ เดี๋ยวหลังหัก นี่รถแรงในตำนาน คันนี้เครื่องร้อยหกห้านะครับทุกคน โอเคนะครับไปแล้ว นู่น วิ่งสวนออกไปแล้ว นี่นะครับงานหกล้อเราก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายให้ชมกันนานนะครับก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับก็ คลิปนี้เนี่ยผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเพราะว่าขี้เกียจรอรถอีกคันหนึ่งนะครับผมต้องไปส่งน้ำมันอีกชุดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ โอ้ยกำลังจะกลับครับทุกคน พี่อ๋อยมาพอดีนะครับ รถร่วม เรารอชมพี่อ๋อยก่อนนะครับ แมคโครก็ กบรอนะครับ เรารอดูพี่อ๋อยก่อนนะจะได้ครบสามคันนะครับทีมนี้ มีรถดัมวิ่งอยู่สามคันนะครับทุกคน พอดี คันที่วิ่งด้วยประจำอีกคันหนึ่งก็รถพ่อแซมนะครับ รถแกเครื่องพังนะครับก็เลยมีสามคันนะครับปกติหกล้อต้องมีสี่คันนะครับทีมหนึ่ง มาแล้ว รถพี่อ๋อย เป็นอีซู เคสนะครับ มาแล้วมาดูกัน มาดูกันว่าจะใส่เยอะใส่น้อย ทั้งดินทั้งหินไปเลย มาแล้ว งานอย่างนี้มันมาเรื่อยๆนะครับทุกคน ตอนแรกบอกมีอยู่ร้อยเที่ยวนะครับก็เลยย้ายเข้ามาวิ่งไปวิ่งมาสามร้อยกว่าแล้ว สองร้อยเกือบสามร้อยมั้ง ไม่ว่าสามร้อยกว่าผมยังไม่เช็คเที่ยวแน่แน่ใจนะครับ โอเค ดูรถพี่อ้อยใส่กี่ตักนะครับรถพี่อ้อย รถพี่อ้อยน่าจะใส่ประมาณห้าตักนะครับสี่ตักห้าตักกระบะแกเล็กนะครับ แต่ก็ ใส่เอาจำนวนตักเอานะครับทุกคน มาดูกันว่าจะได้ดันตูดพี่อ้อยไหมนะครับ มันคือมีแต่ดินอย่างมือเอาหินใส่เนี่ย เออ ยิ่งขุดลงมาข้างล่างเท่าไหร่ยิ่งมีแต่แต่ดินนะครับทุกคนหินน้อยนะครับ สามแล้ว สี่ อ่าตักครับ ระบบตักโอ้ เมื่อกี้ผมเดินไปบอกเรียบร้อยแล้วว่าให้ใส่เพิ่มขึ้นนะครับผมรถผม จะใส่น้อยลงมาวันแรกผมให้ใส่เต็มกล่องเลยนะครับ นี่หลังๆมาพอมาดูวันนี้เอามันใส่น้อยลงนะครับแต่ก็เดินไปบอกมันแล้ว ให้แกใส่เพิ่มขึ้นหน่อย ให้มันเต็มกล่องไปเลยนะครับงานจะได้งอกออกมา ไป ไหวไหมจะไหว ไป โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคน จบของแท้นะครับคลิปนี้ทีนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ